สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่สวนสุวรรณจังหวัด
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ค่ะ เป็นสวนอะไรบ้างคะ สวนอินท
ค่ะ
ผลัมแล้วก็สวนมะยงชิดนะคะ
ชีส
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านของเรากันเองค่ะ
จากฟังจะไปดู
ที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
พร้อมจะไปดูตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตำบล ด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เส้นทางมาก็ง่ายๆเลยนะคะ อยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะคะ 11 มุ่งหน้าอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะ ออกจากตัวแยกใหญ่แยกวังศรีสูบของเรามาประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆค่ะ ก่อนถึงสังเกตที่กลับรถนะคะ สะพานกลับรถที่ 2 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ ใกล้นิดเดียว ค่ะ
มาดูของฟัน
สำหรับสวนสุวรรณนะคะ เป็นสวนที่ปลูก
ดูจองฟัน
อินทผลัมนะคะ พันธุ์บาฮีเนาะแล้วก็ในส่วนของมะยงชิดนะคะ เป็นสวนที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็เป็นสวนออร์แกนิกนะคะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ ก็จะส่งขายทั้งในจังหวัดเอง แล้วก็ส่งขายให้กับต่างจังหวัด กลุ่มลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพนะคะ ที่นี่นะคะก็มีการทำกิ่งพันธุ์มะยงชิดขายด้วยนะคะ โดยการตอนกิ่งนะคะ และที่นี่นะคะมีนวัตกรรมวิถี เขาเรียกอะไรอ่ะวิธีการให้อาหารแบบชาวบ้านนะคะ โดยใช้กะลามาต่อกับท่อ PVC ลงไปที่สระนะคะทำให้อาหารไม่หกด้วยดูกันเลย เทลงไปเลยจ้า ดูปลากระโดดพี่ดูปลากระโดดมาโอ้โหดูสิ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  เอาหมดแล้วหมดแล้วอ่ะมาเอาของแม่มา อ้าวแม่ยกให้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ แม่ก็ยกให้พี่ครึ่งถุงแล้วไงแบ่งกัน
ให้หมดเลยเหรอ
ค่ะคนละถุง ภูผาพากินก็รายการใหม่
ถุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ระวังโต๊ะ เดินห่างๆ
<laughs>
ต้นไม้ต้องเจาะค่ะ ต้นยังไง ต้นต้นประมาณนี้ถึงจะเป็น5,000
5,000พอยาก
นี่ ไก่น่าจะเป็น
ประมาณ
ประมาณ 3
น้องกาวา ค่ะ อย่าลืมติดตามมาเที่ยวชมไร่สุวรรณที่แห่งนี้นะคะ เปิดรับทุกวันนะคะ รอท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสวนกันอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ